โอเค อะไรวะเนี่ย ไข่เจียว ลองดู อืม อืม อร่อยดีนะ ผมว่าเป็นมื้อเช้าก็ได้นะ สวัสดีครับ วันนี้ ไข่เจียว เราจะทำไข่เจียวกับเวย์กินกันครับ เดี๋ยวเราจะกินกับขนมปังนะครับ แล้วก็มีเนยถั่วครับ แล้วก็ซอสสูตรผมเองครับอันนี้หนึ่งสกู๊ปก็พอนะ เดี๋ยวเรามีกินขนมปังด้วย อืม เราจะทอดกับหม้ออบลมร้อนนะครับอันนี้คนก่อนโอ้ภาพไม่เหมือนในหัวเลยวะดูเวมันจะหนักไปนะ แต่เดี๋ยวเราต้องลองก่อน ไม่ลองไม่รู้นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ มาดูกันนะ ว่าหน้าตาไข่เจียวเวจะออกมาเป็นยังไงโอเค อะไรวะเนี่ย อืม หอมยังมีกลิ่นของไข่เจียวอยู่นะ
อืมขนมเค้ก
อืม อืม ขอชิมอ่ะอืม กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป โอ้ ข้างล่างยังเละอยู่เลย
มันสุกแล้ว
ได้อยู่ ไข่เจียว ลองดู อืม เดี๋ยวผมขอใส่ซอสผมนะครับ อันนี้ซอสผมทำเองนะครับนี่กับซอส โอ้รสชาติมันจืดไปอ่ะ ก็ปรุงรสไข่เจียวนิดนึงนะครับ อาจจะใส่เกลือนิดนึง เพราะว่าตัวเวมันดึงพารสชาติ อืม ถ้าบีบซอสถึงก็โอเคนะ อร่อยเลย อืม ไม่ซอสผมอร่อยด้วยแหละ เออ ซอสผมอร่อย <laughs> โอเคเลยเมนูเนี้ย ลองไปประยุกต์ใช้กินแบบ อาจจะต้องปรุงอีกนิดนึง หรือว่า หาอย่างอื่นมากินด้วย อืม เหมือนกับทำเป็นแซนด์วิชเลยก็ได้ ก็อร่อยดีนะ แต่ซอสผมอร่อยจริงแต่บอกบอกเลยซอสผมอร่อยจริง อืม นี่เลย ขอไปนะครับผมมือใหม่นะครับตามคลิป เดี๋ยวผมก็จะทำให้สุดความสามารถ กับเนยถั่วคิดว่ามันจะ work ไหมน่าจะ work นะมั้ง รสชาติมันก็ไม่ได้โดดเยอะ ลองดูนะครับนี่นะ ห่อแม่งเลย ก็ไม่ได้แย่นะแต่กินกับซอสอร่อยกว่า กินร้อนๆอร่อยดีครับ ประยุกต์ใช้เป็นเมนูเช้าได้นะแต่แบบคนลดน้ำหนัก เพราะว่าเราใช้หม้อทอด ไร้น้ำมัน รสชาติมันเลยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น อืม ไปทำกินกันได้ครับเมนูนี้ ผ่านเลยเมนูนี้ผมให้ผ่านเลยสำหรับ ไปทำเป็นมื้อเช้าก็ได้ก่อนจะไปทำงาน เพิ่มโปรตีนสำหรับคนที่กินเนื้อสัตว์ไม่ค่อยได้นะครับ แต่เวย์ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่รสชาตินะ ก็คือเราไม่ได้จะกินเวย์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าแค่มาเพิ่มโปรตีนเฉยๆถ้าใครอยากเห็นผมกินเวย์กับอะไรอีก ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยวเรามาหาอะไรกินอีกขอบคุณครับ